โอ้ย พี่น้อง อีสียังบ่มาพี่น้อง ตอนนี้ 5 โมงกว่าเลย ยังบ่ได้มาแต่เฮือนยายงง พ่อเฒ่ากับลูกเขยนะ จักเฮ็ดหยังแล้ว ลูกเขยก็ไปเคิ่งมื้อบ่ กัน แม่เฒ่ายืมแหน่เงินไปรับจ้างเกี่ยวข้าวนะ อ้าว คือได้ยินว่ามึงย่างมาซะบ่ เป็นได้คือย่างมา โอ้ย เจ็บท้องว่าซั่น เบิดฤทธิ์ จักหน่อยว่าซั่น ของกินแล้วสิเน่าก่อน บักหม่ำเด้ ป้าอยู่พุ จะไปกินข้าวเพลอยู่พุ้นบ่ ถ้าอีซีก่อนพี่น้อง ล่าสุดผัวอีซี อาการหนัก ย่างมาว่าซั่น ไปเกี่ยวข้าว บ่ได้เคิ่งมื้ออยู่เคย ฮอด 10 โมงอยู่บ่
เคิ่งน้อย
<laughs> เคิ่งน้อยๆ ว่าซั่น โอ้ย ข้าวยังให้พ่อใหญ่เงี่ยงเนาะผู้ ยืนถ่าอีซี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกคนทุกท่าน ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เข้าในเมืองไปซื้อของมาให้ยายแปร อ้าว มาไล่มันไปเฮือนดี มันสิมาจังใด เออ ตอนนั้นมันทันน่ะไป ละผิดกันบ่สิก็กัน นี่ ลูกสาวยายแปรให้ไปซื้อของมาให้ยายแปร เดี๋ยวจะไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจังเบิ่ง มีหลายอย่างพันแนว หมักแตงน่ะได้ถุงหนึ่ง หมักแตง 15 ถุง ให้แม่ย่าเฮาจักถุง บ่สองกับสามนี่แหละ แล้วก็ให้สว่ากับเอื้อยคนละถุง ให้เจ๊ตวนสอง เจ๊ดำสาม เหลือเฮาจักถุงเนาะ บ่สามกับสี่เนี่ยพี่น้อง ตามนั่นแหละ ยังพี่อ้าย เอามาแล้ว ใส อย่าขึ้นเบิ่งนะพี่อ้าย อย่าเพิ่งลง อ่ะ กุ๊ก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  อย่าขึ้นเบิ่ง อย่าขึ้นเบิ่ง อย่าเพิ่งลงนะ เดี๋ยวเฮาจอดรถริมๆ ทางก่อน เออ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อสายไฟมาพี่น้อง เบิ่งสายไฟก่อน เพิ่นซื้อฮ้านอยู่บ้านน้องแต้ อ่ะ ก้อย ผัวอีสี ไปเกี่ยวข้าวบ่ได้เคิ่งมื้อ ซ้ำ 10 โมงว่าซั่น แล้วย่างมา เมียบ่มาส่ง ถ้ายายแปรกับอีสีพี่น้องเอ้ย ยังรับเงินอยู่ประมาณ 6 โมงพุ้นแหละ คือเฮาสิได้เมือประมาณทุ่มครึ่ง เบิ่งเส้นใหญ่ส่ำใด เบิ่งซะก่อน อ้าโอ้ย โอ้ยนึกว่ามีน้ำกูเลยจ่อง ตกลงเฮือนบ่นี่กัน
3,300
โค้งละ1,100
โค้งละ1,100
จักแมตรคนหนึ่ง
โค้งหนึ่งมันตกอยู่ที่ 60-70 เมตรว่าซั่น 70 สองโค้ง
เจ้ามาได้สัตว์สิฮอดอยู่บ่เจ้าวะ
ว่านี่ สิบ่วิทย์สิบ่ฮอดจัน พุ่มใหม่นี่บ่โค้งหนึ่งก็ได้
ฮอดอยู่ดอกพี่อ้าย
พุ่มใหม่พุ่มน่ะ
ฮอดฮอด เจ้าว่าได้เด้อกูด โค้งละ 60-70 เมตร จากเฮือนไปเถียง
ของบักใจเอาเนี่ยเบิ่งบ่ายเบิ่งเพื่อนอ่อนนึงเลย
เนาะ เนาะ <laughs> เออ ได้มาแล้วพี่น้อง หมด 3,300
3,300 ใจว่าโอ้ยชื่อแพงแล้วว่าซั่น มันเห็นบ่ได้มาบ่ายเบิ่งนำดอกมันอะไร
เบิ่ง
มันเห็นแบบแพงตัวนี้
ตัวนี้ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 5 มันซ้ำของอีต่วนบ่วะ เออ ส่ำกันพี่อ้าย มันก็ส่ำนี่แหละต่อเนาะ
สองโค้งนี่บ่ฮอดกุ๊กกุ๊ก
มีเงินแล้วซื้อไว้ซะก่อนเนาะ มีแต่ลัก ว่างก็จัง ฮะ แมตรหนึ่งเท่าไหร่วะ ประมาณ
โค้งหนึ่ง
ประมาณบ่ 25 กับ 20 บ่ 25 กับ 20 บาทนี่แหละ เพราะว่าเขาเคยซื้อมาให้อีต่วนหั้นเด้ เก็บเข้าไว้เลยพี่อ้าย โอ้ ซื้อไว้ มันบ่พอก็จังซื้อใส่ละแมตรหั้นนะเนาะ ซื้อใส่
ร้อยตื้มอีกบัดนี้
เออ ดีใจนำยายแปรพี่น้องเอ้ย
แบบของดี
เออ
ของมาแต่มุกดาหารบ่ได้
โอ้ เออ ได้เงินแล้ว โอ้ย เพิ่นพาเอาตัวปะยังเงียงพี่น้องเอ้ย ซื้อไว้แล้ว เพิ่นแฮงอยากได้ไผลงเถียงเพิ่น
เชี่ยวกินปลาเหรอ
ยังก็กัน <laughs> จะแม่นสาด ไปเกี่ยวเขาบ่ฮอดครึ่งมื้อย่างมา กูละอุกอ่างอ้าว เฮ็ดได้ ยายแปรเฮ็ดนาไว้สามถุงสี่ถุง บ่กัน หาได้สิแล้ว
เอ้า อันนี้ก็ทดสอบเบิ่งเนาะ
ทดสอบ ทดสอบก็ทดสอบซะนะ
เขาปลอมบ่ เขาปลอมนี่ ปลอมเอาอยู่เปลือก
เพิ่นมันเป็นได้บักหม่ำกัน เจ็บหูเจ็บหางนะ
เจ็บหูไข้พร้อม
ไข้แล้ว
ไปโรงเรียนกับ
เอามันไปหาหมอแล้ว
อันถามผู้ถามว่าจังได๋หม่ำนี่น่ะ เฮ้ย ตัวหยังนี่ว่าซั่น ว่าจังได๋นี่
เออ
แต่มึงบ่จัก เราแห้งนะ มือขำข้างคือหง่ำหู
เออ เจ้าบ่ได้เอามันไปหาหมอบ่
เมือหาแม่มันเสีย
โอ้ย
เมือไข้ เมือไข้พร้อมกัน เมือหาแม่
รออีสีมาพุ้นแหละพี่น้อง ใกล้อยากมาแล้วแหละ คือเห็นส่งรูปมากำลังนั่งฮับเงินอยู่คือว่า จังนั้นเขาก็มาแหละ รอยายแปรอีสีมาพี่น้อง จักคราว เบิดคำสิว่าเอานำเขย นำผัวอีสี เจ็บท้องว่าซั่นพี่น้อง มันสิเป็นประมาณนั้นแหละ คันแบบบ่ได้กินน่ะเด้ บ่ได้กินแล้วไปเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกบ่ได้ อ๋อ ค่ำแล้วยังแดดอยู่ เพิ่นยังเงี่ยงย่างลงก่อนนะพี่น้อง ถ้าเขาอยู่นี่แหละ นั่งอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย คนละภาคหัวกับอันผัวอีสี 5 โมงกว่าแล้ว ลืมมาเขา พ่อใหญ่เงี่ยงว่า หากะมาหว่างบ่เฮิงนี่ว่าซั่น แล้วปัญหาหยังเนาะพ่อใหญ่อะนะ มีของกินเบิดประมาณ 300 กว่าแหละพี่น้อง ในอยู่ในกิน หมากเล่น หมากนาว มีปลาถอกปลาทู แม็กกี้ ซอสฝาเขียว เจ็บท้องกระเพาะหรือเจ็บท้องขี้ <laughs> เจ็บท้องขี้คร้าน <laughs> อี เจ็บท้องขี้คร้านอะไรกันเอ้ย นะ ลงไป แชทหามันมาไวๆ มันพิมพ์มาว่า 99 มันว่า อีหยังอีสีมึงบอกเลขกูบ่วะ จะแม่นสาด โอ้พี่น้อง ย่างเคมันนะโว้ย แม่นสาด ตัวอีสีคัก เจ็บท้องเสียบว่าซั่น นั่นแหละสาเหตุมัน พ่อใหญ่เงี่ยงก็คือสิไปนึ่งข้าวถ่าลูกถ่าเมียพี่น้องเอ้ย โอ้ย ค่ำแล้ว ค่ำอีกแล้ว มันยังงุ่มมืดเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้แต่ทางบ่เปื้อน ทางแห้งแล้ว ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องเฮามาถ่า มึงใส่น้ำอยู่กัน อันเวลาใส่หัวอาหารน่ะ ใส่น้อยหนึ่งบ่ ของกูกะซื้อ หากะซื้อแปดโต กูซื้อไปเช้านี่ แปดโต
ผสมห้ำใส่ให้มันแน่
ใส่ห้ำนำบ่ บ่เคยเลี้ยงเป็ดน้อย โผ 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 เอา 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 พาแม่ตกคันไถนาซะเนาะ มึงเอาดีๆนะอีสี เอา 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 คันบ่ทันย้ายเถียงละเฮ็ดคันสิใหญ่ๆเด้อ เคยเด้อ แล้วข้าวน่ะเด้อ เป็นไงหม่ำคือตอนงอดอยู่มา มึงสิรอดอยู่
เอามื้อเช้าเจ้าไปเติมเงินบ่ เจ้าไปเติมเงินบ่
มื้อนี้ก็โทษ บ่ได้บ่
โพด
โอ้ บ่ได้ บ่ได้
ก็ว่าอยู่ ว่าคันเงินมันบ่เบิด แม่นโทรศัพท์อยู่นำผัว จั่งว่ามันบ่ตอบกูนี่ เวลากูแชท
มันเงินเบิด มันหัก
โอ้ย
โอ้ กูสิกดไลค์ก่อน
ตาสั่ง
ไลค์จะได้เบิด
อิหยังเฮ้ยน่ะ ตัวหิวยังอะน่ะ
โอ้ย
ป้า
เขาบอกว่าพ่อ
เพิ่นย้านเขาลักพี่น้องเอ้ย
เจ้าไปสร้างหมอลำเฮ็ดหยัง
เอามาเลยเด้อ ปลาแหล่ซื้อแหละ โอ้ย
โอ้ย เจ้าไปสร้างลาวเฮ้ย
อ้าว นึกว่าพี่อ้ายเอาเมือได้ ย้านคนลัก เอามาอีกหน่วย <laughs> หน่วยเท่าไหร่น่ะ
แล้วว่าได้ซื้อแล้ว แล้วว่าเอาเมือแล้วว่า
โอ้
เป็นยังจะบ่บอกเราอ่ะ
แล้ว
จริงนะ
ล่าสุดเป็นเวรเป็นกรรมบาดนี้ โอ้ เจ้าพาไปสั่งเขาให้หยังบาด
มาทางนี้
ข้อยบอกแต่คืนนี่
จั่งแม่นซาดบาดนี้ เวรกรรม
ที่ท่าน
550 ซะบ่ฮะ
แบบรุ่นเดียวกัน
บ่ สิได้เอาเงินไปให้ยายเขียว 550
โอ้ย เด้ละปากแหละ
โอ้
ที่ว่า โอ้ ว่าจะให้เราว่าขายผู้ใหม่เขาได้สั่งมาได้เราอ่ะ
ไผสิซื้อ มันมีไผพังหมอลำเด้อคู่มื้อนี่นะ <laughs> พวกสูงว่าดังๆ ซะดอกเอ้ย อีลอยเอ้ย เบิ่งเอาเด้ออีลอย พ่อเจ้าแม่เจ้า ไปเฮ้ย ย่างไปเถียง
อัน เฮาว่า
สิหัวดังๆ ซะดอก
เฮาว่าอีลอยซื้อให้เด้อ เอ้ย อีลอยซื้อให้ไว้พ่อว่ะ บ่ตื่นเช้ามา กูมาเบิ่งหมอลำในสู่ อีลอยซื้อให้ว่าอยู่หั่นก็ยังไปสั่งเขา
เจ้าไปสั่งมื้อใดก่อน ก่อนหน้าใดนั่นน่ะ
สั่งก่อนหันก่อนอีลอยหันอีก
โอ้ ปานบ่พังหน้าพังหลังว่าอีลอยสิซื้อให้ก็อยู่ เขาสิเอามาให้หมอลำน่ะ เพิ่นบ่ยังไปสั่ง ไปเฮ้ย ไปนั่งเถียงพู้นไป ไป ย่างไปสิ ไป ไปเถียงก่อนนะ
ไปลุงลิ้นบัดนี้ ไปลุงลิ้น
มื้อวันอาทิตย์เด้อ แก่ข้าวนะ
ไปลุงลิ้นตัวนี้
อ่ะพี่ไอ้ ขึ้นไป อวยพรให้ลูกสาวเจ้านี่ น่าอยู่น่ากินนี่ ผู้ขึ้นไปเฮียงเมียผู้
ก็รวยทุนพิทยุอีกแล้ว
<laughs> กูจิหัวจะละ โอ๊ย บ่จักแนวสิเว้า
รวยพิทยุอีกแล้ว
ประกันนะเจ้าทอดมาแต่เว้น
ไปลุงลิ้นบัดตัวนี้นะ
อ่ะ มาจกออกสิ
ทุนเอาแล้วเอาเงินตัวนี้มาซื้อใช้ไฟเติม
หมากแตงน่ะห้องอันนั้น
ตัวอาหารกินบ่นี่
อันห้ามปลาเรี่ยราดเด้อ เอาไปเข้าตู้เย็นกินบ่เบิดนะ หมากเล่นหมากนาวนะ จกออก จกออกแล้วเอากระต่ายยับมาพี่ มันสิบังนะ อันนี้น้ำซอสน้ำอันนั้นไว้ให้เจ้ากินกับข้าวหุง
เออ
เสียกระตากูสิขาด
เอามากระตานะ เอามา อีซุยนะมันว่าช่องโอ้โห พ่อเฒ่าน่าจังสิว่า
จะแม่นซะ
กูว่ากระทักกระดอ โอ้ย เขาโทรไปหาอีซุยเนาะปะแหละ
บ่ โทรหาเฮานี่ โทรหาเฮาแล้วบ่มีเงินแหละ บอกให้ซุยโทรไป
หาเงินไปใช้หนี้เขาบาดนี้ 550 พุ้น
บ่ได้เข้าโรงพยาบาลติ
อวยพรให้ลูกสาวแหน่
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ลอยเอ้ย
เอ้ย โอ้ย
ขอบใจหลาย
พอได้มันเป็นอยู่สองหน่วย รวยสองหน่วยเลย
หมากพริก 1 โล หมากนาว 1 โล หมากเล่น 1 โล ปลาทู 1 โล แล้วก็อิหยังเกาะ แม็กกี้กับซอสฝาเขียว หมากแตงยังหวานของเอื้อยทางไต้หวันซื้อให้เฮา 15 ถุง แล้วเฮาก็แบ่งให้เอื้อน้องผู้ละถุงสองถุง มาให้เจ้านำถุงหนึ่ง
อยู่ดีมีแฮง ผู้ไต้หวันกะ
แล้วก็อวยพรให้อันน้องสาวทางอันอเมริกาเนี่ยซื้อสายไฟหั่นนะ
เออ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงหั้นแหล้ว เพิ่นสิวันได้จ้ะ
อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวย เงินคำหลั่งไหลมาเทมา
เป็น
ได้แล้วสายไฟก็เหลือตั้งแต่ดอกไผ่กับปากมันแล้วก็เสาเพิ่นว่างพุ้นแหละ
มื้ออื่น
กระดานมันนี่แหละ เอากระดานมันนั่นแหละ
กระดาน
ยังสิเอาอีก ยังบ่พออยู่เดี๋ยวนี้
บ่ทันได้
ใช่ว่าสิเอาไปฮอดพุ่นเด้
บ่ทันได้ค้างบ่เข้า
สิเอาไปฮอดกุ๊กกิ๊กบ่ที่กุ๊กเฮียงพุ้น
สิเอาเผื่อเวียน
สิเอาเผื่อเวียน
สิเอาก่อไว้อยู่เถียงหลังนี้ก่อน โอ้
เอาไปฮอดพุ่นแล้วก็สิได้โง่มาหาน้ำสร้างอีกเส้นหนึ่งนี่
เจ้าสิได้ใส่ลักอีก โง่มาหาน้ำก๊อก
บ่ ทันได้ค้างบ่เข้าบ่ หากะไผสิค้างบ่เข้า
เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย แม่นซาด
สินึ่งข้าวแล้วมา
พอดีแล้วเงินค่าห้องไอ้หั่นเด้ โตก็เอาไปจ่ายค่าหมอลำ บัดเอื้อยฝากมา
ได้เว้า
ได้เว้าเฮ็ดได้ซะ
เว้า
อย่างมัน
ซื้อมาให้
อย่างมันบ่เน่าเฮ้ย เฮ็ดได้ซะ มันแก้ไขบ่ได้เลย
ไปให้โรงเรียนอยู่โรงเรียน แล้วแทนทุนเอา
เออ ให้ละแทนทุนเอา คันเขาสิเอาก็ เออ ดีแหละ
แทนทุนเอาได้อยู่เนาะ
หมากเล่นหมากนาวน่ะอย่าปะเด้อ เอาใส่ตู้เย็นไว้ หมากพริกคือกัน
ได้มากสิมาใส่สายไฟนี่ตื่ม
โอ้ ปลาทูกับตัวบักใหญ่บักใหญ่ หมากพริกก็ใส่ตู้เย็นไว้เด้อ ยามสิกินจั่งเอาลงมา ซ้ำมันเบิดยามมันเน่าแหละ อู้ เนาะพี่อ้าย คันแม่นอะนะ เอาตู้เย็นลงมาพี้เนาะ มันจั่งบ่ยาก ขึ้นไปเอาน้ำได้ไฟให้เด้เนาะสิ
ถืกเลขวิทยุพังสองหูบาด
จนหัวบ่ออก <laughs> จักสิว่าจั่งใด จั่งแม่นสาด
ตัวนี้นะมัน
ยันหูหนวกอยู่ หูหนวกซ้ำเฒ่าอยู่
ตัวนี้ของจีนตัวนี้
หูหนวกซ้ำเฒ่าอยู่
ตัวนี้
จั่งแม่นสาดพ่อใหญ่เงี่ยง
มาแต่มุกดาหารตัวนี้
เพิ่นหาวคัก สีกูเห็นมึงได้ กูเห็นมึงมาแต่ถิ่มพีนะ รถกูแหละผ่านหนามึงไปที่มึงอันแหวกเข้าไปเนี่ยกดรถหุ่นใดนะ สู้มาแต่ถิ่มพีฮะรถกูละกายสู้นะ
ว่าอยู่รถเจ้สายแท้เฮาอะ ก็มาเห็นเจ้า แวบ
เห็นมึงเห็นก็เสยติ
เห็น
เห็นมึงคือบ่เอิ้นซะมึงเสยอยู่
บ่เอิ้นอีกได้
ดูถือเลขบ่
ถือเลข
ถือเลข ถือเลขสายไพ่
ไปหากินข้าวมันหลายแล้วผูก
มาถือเลขมิทโยอีกจะแม่นสะอาด
ไม่งวดตัวนี้งวดตัวนั้นน่ะหลอดน้อย
เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้าจังได๋ก็ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวมื้อหน้าบัดหามา มายามแลงสิมาตะเวนแหน่ เดี๋ยวสิซื้อเพอมาให้ ลูกสาวเจ้าให้ซื้อเพอมาให้ ให้พี่อ้ายกับกะแลมมาให้บักหม่ำว่าซั่น จักลูกสาวจะบอกหยังแล้วเฮาลืมซะ เดี๋ยวปิดกล้องจังสิเว้า <laughs> ลืมคำเว้า ดีแล้ว มีลูกชาย มีลูกสาว
แล้วอัน
ซอย
เข้ามาเอิ้นแล้วเพิ่นให้เพิ่นตื้มให้ 150 แต่สิเอาให้ปลาแหล่ให้มันแล้ว
เบ้ย ลูกเขยนั่นเขาให้เงินอยู่บ่ ไปจักโมงมันมาน่ะ
มันก็ขึ้นเที่ยง
ขึ้นเที่ยงหรือ 10 โมง
โอ้ย มันก็ขึ้น
มันหาว่าบ่ฮอดเคิ่งมื้อ มันประมาณ 10 โมง 11 โมงมันว่า
เออ 11 โมงปลายนี่แหละ โอ้ ปลายเล็กน้อย
แล้วย่างมา นี่แม่นสะอาด โอ้ย
ไปบักกันนะมาเอา อีซุยนะ